กระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีภารกิจในการบริหารกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน เพื่อคุ้มครองผู้ประกันตนให้มีหลักประกันในการดำรงชีวิตที่มั่นคง ตามนโยบายของท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง โดยมีภารกิจส่วนหนึ่งในการนำเงินกองทุนไปลงทุนเพื่อเป็นประโยชน์ทางอ้อมแก่นายจ้างและผู้ประกันตน ปัจจุบันมีสถานประกอบการอยู่ในระบบประกันสังคมจำนวน 534,143 แห่ง ซึ่งมีจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ทั้งสิ้น 12.08 ล้านคน ที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่สถานประกอบการ และช่วยรักษาการจ้างงานผู้ประกันตนไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 โดยดำเนินการมาในระยะที่ 1 ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2562 และระยะที่ 2 ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 ซึ่งสามารถช่วยเหลือสถานประกอบการในการรักษาการจ้างงานให้กับผู้ประกันตนได้กว่า 200,000 คน และในปี 2568 นี้ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการช่วยเหลือสถานประกอบการ จึงได้จัดโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่ 3 พุทธศักราช 2568 ถึง 2569 เพื่อช่วยลดผลกระทบจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำและการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ ทำให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่องและมีศักยภาพในการประกอบธุรกิจ รวมถึงสามารถเพิ่มผลผลิตแรงงานและรักษาการจ้างงานไว้ได้ ส่งผลให้ผู้ประกันตนมีงานทำและอยู่ในระบบประกันสังคมได้อย่างต่อเนื่อง โดยโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากธนาคาร 6 แห่ง ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน และธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชน ภายใต้วงเงิน 30,000 ล้านบาท สถานประกอบการจะได้รับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีแรก สูงสุดไม่เกินร้อยละ 2.35 ต่อปี กรณีมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และสูงสุดไม่เกินร้อยละ 4.75 ต่อปี กรณีไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และตั้งแต่ปีที่ 4 เป็นต้นไป คิดอัตราดอกเบี้ยตามแต่ละธนาคาร โดยสถานประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคม และจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนติดต่อกัน ทั้งนี้ต้องรักษาการจ้างงานไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ตลอดอายุโครงการ ระยะเวลา 3 ปี นับแต่วันที่ธนาคารอนุมัติสินเชื่อ โดยมีวงเงินสินเชื่อดังนี้ สำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกิน 200 คน ได้รับสินเชื่อไม่เกิน 15 ล้านบาท สำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง 201 ถึง 500 คน ได้รับสินเชื่อไม่เกิน 30 ล้านบาท สำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง 501 คนขึ้นไป ได้รับสินเชื่อไม่เกิน 50 ล้านบาท ทั้งนี้ไม่สามารถขอสินเชื่อเพื่อรีไฟแนนซ์ได้ สถานประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถขอหนังสือรับรองเพื่อประกอบการขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th สำหรับนำไปยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารทั้ง 6 แห่ง สำหรับเอกสารอื่นๆ เป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคาร ทั้งนี้สามารถขอสินเชื่อที่ธนาคารทั้ง 6 แห่งได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2569 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม มีความเชื่อมั่นว่าโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่ 3 พุทธศักราช 2568 ถึง 2569 จะสามารถช่วยเหลือสถานประกอบการให้มีทุน เสริมสร้างสภาพคล่อง เพิ่มผลผลิตแรงงาน และรักษาการจ้างงานได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ประกันตน และกระตุ้นเศรษฐกิจให้พร้อมนำพาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน